สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ใบบุญจะพาเพื่อนๆมาฝึกสมาธิแบบง่ายๆกันนะคะ วิธีการฝึกสมาธิแบบง่ายๆสำหรับคนที่ไม่ชอบนั่งหลับตาทำได้ง่ายมากเลยค่ะ เรามีใช้อุปกรณ์คือปากกากระดาษ หรือสำหรับคนที่มี iPad หรือโทรศัพท์ก็ทำในโทรศัพท์หรือ iPad ก็ได้นะคะ ประโยชน์ของการฝึกสมาธิ เรามาเริ่มกันเลยค่ะ อันดับแรกนะคะ เราร่างวงกลมขึ้นมาค่ะ เป็นลักษณะรูปวงกลม จากนั้นนะคะเราเติมสีลงไปค่ะ สีที่เราเติมลงไปนี้จะใช้เป็นสีอะไรก็ได้นะคะ ตามชอบเลยค่ะ ตามสีที่เราชอบ หรือคนที่วาดในกระดาษนะคะ ก็สามารถวาดระบายสีเป็นสีในวงกลมระบายให้เต็มค่ะ จากนั้นแล้วเราก็ใช้วิธีการแต้มจุดนะคะ เป็นวงกลมนี่แหละ ก็คือเราจะใช้วงกลมอย่างเดียวเลยในวันนี้ ก็คือเราแต้มลงไปเป็นจุดนะคะ ตามคลิปเลยค่ะ ค่อยๆฝึกไปนะคะ เราจะสังเกตเห็นว่าถ้าเราไม่มีสมาธิ จิตเราสัดสายเมื่อใดอะค่ะ จุดที่เราแต้มมันจะไม่เป็นเส้นตรง สังเกตดูนะคะ ในคลิปใบบุญก็มีการเผลอบ้างค่ะ เพราะว่าจิตของเราเหมือนลิงใช่ไหมคะ มันก็จะวิ่งสัดสายไปเรื่อยๆ ไม่ยอมอยู่เป็นที่ เพราะฉะนั้นเราต้องฝึกค่ะ แล้วก็เพื่อให้จิตของเรานะคะ มีที่เกาะ เราก็คือเป็นการฝึกสมาธินั่นเองค่ะ ทำให้เราสามารถจดจ่อกับสิ่งต่างๆได้ดีขึ้นนะคะ ทำได้ทั้งเด็กและผู้ใหญ่ค่ะ ช่วยสำหรับคนที่มีสมาธิสั้นนะคะ แล้วก็ทำให้ความจำดีขึ้น สังเกตไหมคะว่าบางทีเราชอบลืมนู่นลืมนี่ เอ๊ะ เอากุญแจไปหรือยังนะ เอ๊ะ ปิดน้ำปิดไฟหรือยังนะ อะไรประมาณนี้ค่ะ ก็คือเกิดจากที่เราไม่มีสมาธิในระหว่างการทำกิจกรรมนั้นๆนะคะ ลองสังเกตตัวเองค่ะ ใบบุญเป็นบ่อยมากเลยค่ะ เพราะว่าไม่มีสมาธินั่นเอง พอเราได้ฝึกสมาธิบ่อยๆนะคะ ยิ่งถ้าเกิดว่าเราทำติดต่อกันได้ทุกวัน วันละ 5 นาทีอะค่ะ มันก็สามารถเพิ่มให้เรามีสมาธิมากขึ้น จดจ่อกับสิ่งต่างๆได้มากขึ้นค่ะ ทำได้ทั้งเด็กและผู้ใหญ่เลยค่ะ ลองทำกันดูนะคะ